สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้ผมมาพูดถึง 2 เรื่องด้วยกัน คือเรื่องแรกความปลอดภัยในการซื้อและการขายของบน eBay มีไหม หรือว่ามันเป็นยังไงนะครับ แล้วก็เรื่องที่ 2สำหรับมือใหม่เนี่ยคำถามนี้ผมได้มาเยอะมากเลยพอสมควรว่าทำไมเวลาเรา เพิ่งเริ่มซื้อของขายของบน eBay เนี่ยทำไมอยู่ดี Account เราโดน suspend นะครับหรือว่าโดนแบนหรือว่าโดนหยุดพักทำอะไรไม่ได้เลย หลังจากที่เราเพิ่งลงของไปได้แค่ไม่กี่ชิ้นเองเพราะอะไรเดี๋ยววันนี้ผมจะพูดถึงเรื่องนี้กันนะครับก่อนอื่นเลยเรื่องความปลอดภัยอย่างขายของออนไลน์ที่เมืองไทยเนี่ยผ่าน Facebook Live ผ่านอะไรบ้างอย่างเงี้ยใช่ไหมครับมันก็อาจจะมีความเสี่ยงความเสี่ยงคืออะไร คือเวลาเราซื้อของไปเนี่ยของ คนขายเนี่ยอาจจะขี้โกงเราได้นะครับ เพราะว่ามันไม่มีการตรวจสอบหรือการป้องกันอะไรเลยทั้งสิ้น เราแค่โอนเงินไปเปล่าๆเลยอย่างนั้นน่ะแล้วพอเข้าบัญชีผู้ขายเนี่ยใช่ไหมผู้ขายก็อาจจะแบบตีเนียน อาจจะไม่ส่งของก็ได้ แล้วก็เงียบไปหรือว่าบล็อกเราไปใน Facebook อะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่มีความปลอดภัย แต่ว่าในแพลตฟอร์ม eBay เนี่ยเขาค่อนข้างเข้มงวดในเรื่องของการขี้โกงอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วณตอนเนี้ยeBay บัญชี eBay จะผูกกับบัญชี PayPal ที่เป็นบัญชี ถือเงินนะครับ เวลาเราซื้อของหรือขายของผ่าน eBay เนี่ยเงินเนี่ยจะไม่ได้เข้าไปอยู่ใน eBay นะครับ มันจะเข้าไปเก็บอยู่ใน PayPal ก่อน เสร็จแล้วเราค่อยเอาเงินจากใน PayPal เนี่ยเข้ามาในแบงก์ของเราเอง ความปลอดภัยที่ผมว่าคืออะไร คือเวลาเราซื้อของเนี่ย ลูกค้าจะต้องจ่ายเงินก่อนเสมอนะครับ ก่อนที่ผู้ขายจะส่งของนะครับ อันนี้คือการป้องกันผู้ขายแล้วก็ลูกค้าด้วย พอเราซื้อของเสร็จเนี่ย แล้ว เงินไปไหน เงินมันจะไปอยู่ใน PayPal นะครับ ยิ่งสำหรับมือใหม่เลยเนี่ย มือใหม่แบบเพิ่งเริ่มต้นเลยในเดือนแรกเนี่ย เงินของเราอะเวลาเราจ่ายคนขายไปแล้วอะเงินไปอยู่ในบัญชี PayPal ของคนขายนะครับ แต่ว่าคนขายจะใช้เงินนี้ไม่ได้เป็นเวลา 21 วันนั่นเอง มันจะโดนล็อกไว้อยู่นะครับผม ยกเว้นอะไร ยกเว้นว่าคนขายเนี่ยจะส่งของที่ลูกค้าซื้อไปไปถึงบ้านลูกค้า แล้วมันจะขึ้น เลขลงทะเบียนด้วยนะครับ หรือว่า tracking number ว่ามันจะบอกว่าส่งถึงบ้านลูกค้าเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นเป็นเวลาประมาณ 3 วันถ้าไม่มีปัญหาอะไร เงินที่ยังอยู่ที่ยังล็อกอยู่ในบัญชี PayPal อ่ะจะถูกปลดล็อกแล้วก็ส่งเข้ามาในบัญชี PayPal ของผู้ขายให้สามารถผู้ขายสามารถเอาเงินนั้นออกมาได้ หรือเอาไปใช้ทำอย่างอื่นได้นั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยแหละมันคือการตรวจสอบแล้วก็การล็อกในระดับหนึ่ง ยกเว้นว่าผู้ขายเนี่ยขายไปแล้วประมาณทัก3เดือน อย่างเงี้ยแต่โดนล็อกไปมีโดนล็อกอาจจะอยู่ใน 3 เดือนแรกที่เราเริ่มขายของ พอผ่านไปแล้ว 3 เดือน ขายของอย่างปกติไม่มีปัญหาอะไร PayPal เขาก็จะปลดล็อก 21 วันนี้ให้ คือลูกค้าซื้อของปุ๊บ เงินเข้ามาในบัญชีคนขายได้เลยทันทีนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีการสร้างความเชื่อใจของ ผู้ขายกับ eBay ใช่ไหมว่าผู้ขายจะไม่โกงนะครับ ถ้าเกิดโกงก็จะมีปัญหาได้ แต่ว่าพอไม่โกงเนี่ยอ่ะแล้วหลังจาก 3 เดือนถามว่าถ้าเกิดคนขายจะโกงโกงได้ไหม ตอบได้เลยครับ มีโอกาสขี้โกงได้นะครับ แต่ว่าคนขายถ้าเกิดขายมาขนาดนั้นแล้วเขาคงจะไม่อยากเสี่ยง ชื่อแล้วก็ Account ของเขาโดนแบนทีหลัง เพราะว่าโกงหรอกนะครับ เพราะว่าเราสามารถทำเงินได้มากกว่าในการขายของบน eBay ต่อไปนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น เรื่องความปลอดภัยมีในระดับหนึ่งนะครับ แต่ผมจะไม่พูดถึงการพวก scam นะครับ แล้วก็เทคนิคต่างๆ ที่สามารถจะทำให้ผู้ขาย มันก็มีโอกาสโกงเกิดขึ้นได้นะครับ อย่างเช่นแบบว่าเอาของฟรีอะไรเงี้ย มันก็มีเทคนิคที่ลูกค้าใช้หรือผู้ขายใช้นะครับ ในการ ทำการแบบนี้ที่ไม่สุจริต เพราะฉะนั้นผมจะยังไม่พูดถึงตรงนั้นมากแล้วกันนะครับ แต่ว่ามันมีโอกาสเกิดขึ้นได้ไหม มีโอกาสเกิดขึ้นได้ พอสมควรครับ แต่ว่ามันมีน้อยไง คนที่เป็นสแกมเมอร์หรือว่าคนโกงเนี่ยมีค่อนข้างน้อย อย่างเช่นอย่างที่ตามประสบการณ์ของตัวเองครับ ขายไป 100 ชิ้นเนี่ยจะมีในแนวโกงเนี่ยมันน้อยมากๆเลย แต่ว่าเราก็ไม่เสียอะไรมากนะครับ มันก็คือถือว่าเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นความเสี่ยงในการทำธุรกิจมันต้องมีอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ eBay ก็เช่นกันนะครับ แต่ว่าค่อนข้างน้อยมากเลยจาก 100การซื้อขายเนี่ยอาจจะมีแค่ 1 หรือ 2 แค่นั้นเอง เพราะฉะนั้น เรื่องโกง ความปลอดภัยบน eBay เนี่ยมีค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถเชื่อใจแล้วก็สามารถขายของบน eBay ได้อย่าง มั่นใจได้นะครับผม แล้วต่อมานะครับ อย่างที่ผมบอก ก็เรื่องของทำไมมือใหม่เนี่ยถึงโดนแบนหรือว่าโดนบล็อกหรือโดน suspend ตอนที่เราเพิ่งเริ่มลงของไปได้ไม่กี่ชิ้นเพราะอะไร เพราะหนึ่งเลย มือใหม่ส่วนมากครับ เปิดaccount มาปุ๊บเนี่ย eBay เราใครๆก็สามารถเปิด account ได้ทันทีใช่ไหม PayPal ก็เช่นกัน แล้วก็ผูกกันได้อย่างง่าย ๆ เลย แล้วก็ จะมาขายจะมาซื้อค่อนข้างง่าย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราในฐานะถ้าเกิดเราเป็นมาถึงเป็นผู้ซื้อเนี่ย account ถ้าเราซื้อแค่อย่างเดียว account จะไม่โดนแบนอยู่แล้ว แต่ว่าพอมาถึงเป็นคนขายเนี่ย eBay เขาก็จะต้องเข้มงวดกับเรานิดนึงนะครับ เพราะว่าเขาจะมาดูครับว่าคนขายมือใหม่คนเนี้ยเขาจะมาทำการขายของจริงหรือว่าแค่มาโกงครับ แบบว่าเปิดแล้วก็ขายแบบตั้งขายของเยอะๆๆๆๆแล้วก็ไม่ส่งของขี้โกงเงินอะไรประมาณนี้นะครับ eBay เขาก็จะมีมาตรการหนึ่งนะครับ ในการตรวจสอบแล้วก็ คอยดูนะครับว่า ID ใหม่เนี่ยมันจะมาอย่างถูกต้องหรือเปล่า แล้วก็ทำตามกฎระเบียบของ eBay หรือเปล่านะครับ ก็คืออะไร คือหนึ่งเลยเนี่ย eBay เขาจะ limit การซื้อขายของเรา พูดผิดในฐานะผู้ขายอย่างเดียวนะครับ เขาจะ limit ในการ ลงของก่อนเลย ไม่เกิน 10 ชิ้นใน 1 เดือนแรก บางคนบอก 5 ชิ้น อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาเปลี่ยนหรือเปล่า แต่ว่าตอนนั้นที่ผมกำลัง เพิ่งเริ่มทำแล้วก็เท่าที่เข้าใจมาจะเป็น 10 ชิ้นแรกนะครับ ว่า 1 เดือนเนี่ยเราสามารถลงของได้ 10 ชิ้นเดือนแรกนะครับ เราสามารถเพิ่มอันนี้ได้ในเดือนถัดไปหลังจากที่ของเราขายออกแล้ว แล้วก็จำนวนเงินของของ 10 ชิ้นนั้นรวมกันไม่เกิน 500 เหรียญนะครับ นี่คือมาตรการแรกที่เขาจะแบบ คอยล็อก ผู้ขายคนใหม่ก่อนนะครับผู้ความปลอดภัย แล้วก็ ทำไมเหตุผลทำไมที่คนขายเนี่ยโดน suspend หรือว่าโดนแบนเลยอ่ะมาถึงลงของปุ๊บ แล้วทำไมถึงโดนแบนไปก่อนเลย เพราะอะไร เพราะว่า1 eBay เขายังไม่รู้จักคุณเลยนะครับ เพราะว่า eBay เนี่ยจะต้อง ตรวจสอบก่อนว่าคนเนี่ยเขาจะมาทำอะไรกันแน่ เพราะฉะนั้นก่อนที่เพื่อนๆจะมาขายของเนี่ย เพื่อนๆต้องเรียนรู้ระบบของ eBay ในระดับหนึ่งก่อน และวิธีที่ง่ายที่สุดคืออะไร คือการซื้อของนั่นเอง เราอ่ะ จะเข้ามาขายในแพลตฟอร์มเนี่ย เราก็ต้องรู้ก่อนว่าระบบของ eBay เป็นยังไง เวลาลูกค้าซื้อของปุ๊บ มันจะต้องเกิดอะไรขึ้นบ้าง มี step อะไรบ้าง อย่างเช่น พอเราซื้อไปปุ๊บเนี่ย เราโอนเงินไปใช่ไหมครับ ลูกคนขายเขาก็จะ ส่งของมา มันก็จะมีการ tracking number พอมันถึงปุ๊บ แล้วก็มีการให้ feedback หรือไม่ให้ feedback ก็ได้นะครับ แล้วแต่สลับกันไปมาอย่างเงี้ยเนี่ยแหละ มันจะต้องมีการซื้อขายก่อนเป็นอันดับแรกเลย เพราะก่อนที่เราจะมาขายนะครับ เพราะว่าเขาอยากจะข้อหนึ่งเลย ข้อดีคืออะไรหนึ่งเราสามารถสร้าง feedback ในฐานะผู้ซื้อได้ด้วยในระดับหนึ่ง แล้วก็สองคือ eBay สามารถตรวจสอบบัญชี PayPal ของเรา ว่าเป็นคนจริง ๆ ที่เข้ามา ซื้อขายกันอย่าง มีความตั้งใจจริงนะครับ เรียนรู้ระบบก่อน เพราะฉะนั้น คนที่โดนแบนส่วนมากอ่ะเขาจะมาถึงแล้วลงของทันที โดยไม่คำนึงถึง รายละเอียดเล็กๆน้อยๆพวกนี้นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมแนะนำคือถ้าไม่อยากโดนแบนแต่แรก อาจจะแบบมาถึงปุ๊บ อาจจะซื้อของที่จำเป็นใน eBay ก่อนนะครับ แล้วก็สัก สร้าง feedback ให้ตัวเอง ในฐานะผู้ซื้อก็ยังดีนะครับ อันนี้ผมเคยอธิบายไปแล้วแต่ว่าอธิบายอีกรอบนึงก็คือประมาณนี้ครับ สร้าง feedback ถึงจะเป็น feedback ในฐานะผู้ซื้อก็ยังดีกว่าคนที่ไม่มี feedback เลยนะครับ เวลาเราจะไปเริ่มขายอะไร เพราะฉะนั้น เราซื้อเสร็จมาแล้วเนี่ยเราก็ให้ feedback คนขายไปแล้วคนขายเราก็ขอ feedback ก็ได้ถ้าเกิดคนขายไม่ได้ให้ feedback กลับมานะครับ ส่วนมากเขาจะให้อยู่แล้วล่ะ เราก็ไปขอ feedback กลับมาอ่ะอันเนี้ยพอเริ่มเป็นอย่างเงี้ยก็เท่ากับเราเริ่มมีประสบการณ์บนแพลตฟอร์ม eBay แล้ว แล้วพอเรามาขายเริ่มขายของหลังจากนั้นเนี่ย มันจะมีไม่ค่อยมีปัญหาเลยนะครับ เพราะว่าเรายืนยันระบบในการซื้อขายเรียบร้อยแล้วด้วย แล้วก็ซื้อของผ่าน eBay เรียนรู้ระบบ basic ของ eBay ในระดับหนึ่งแล้ว ผมเริ่มทำอย่างนี้ตั้งแต่แรก ผมไม่เคยโดนแบนเลยแม้แต่ครั้งเดียว ก็วันนี้นะครับ ก็จะ สรุปก็คือ มีความปลอดภัยแน่นอนนะครับ ในการซื้อขายของบน eBay แล้วก็มือใหม่เนี่ย ก่อนที่ พวกเราเนี่ยจะไปซื้อของอะไรเนี่ยควรจะเรียนรู้ระบบของ eBay สักเล็กน้อยก่อนนะครับผมอ๋ออีกอย่างหนึ่งครับถ้าเกิดใครที่โดนแบนหรือโดน suspend ไปไม่ต้องตกใจนะครับมันมีวิธีแก้ได้ง่ายๆคือ เขาอาจจะแค่ยืนยันอยากจะยืนยันตัวตนของเราว่าเราขายอะไรหรือตอบคำถามอะไรของเขาเนี่ยไปประมาณนั้นน่ะก็คือวิธีแก้ง่ายๆเลยคือ ช่วงนี้มันโทรหา eBay ไม่ได้ใช่ไหมถ้าเกิดโทรได้ก็โทรไปแล้วก็คุยกับ เจ้าหน้าที่แล้วเจ้าหน้าที่จะแก้เราเองไม่ก็ส่งอีเมลไปแล้วก็มีอีก2ทางนะครับที่เราสามารถติดต่อไปได้นั่นก็คือ Facebook ที่มีชื่อว่า eBay for Business นะครับผมเคยแชร์ลงไปแล้วในกลุ่ม Facebook ของเรา แล้วก็ อีกอันหนึ่งก็คือถ้าเกิดใครเล่น Twitter นะครับก็ไปที่ @ask ebay นะครับใน Twitter นะครับก็ไปให้เขาแก้ในนั้นได้ด้วยเช่นกันครับ ก็มีหลายช่องทางนะครับก็คือติดต่อกับ eBay นั่นเองแล้วก็บอกให้ eBay เนี่ยช่วยมาแก้บัญชีให้เราหน่อยสมมุติถ้าเกิดใครเนี่ยไม่โดนแก้ในคราวแรกนะครับ ก็อาจจะต้องโทรหรือว่าติดต่อกลับไปเพื่อถามอีกครั้งนะครับหรือหลายครั้งก็แล้วแต่ มันไม่ได้เป็นปัญหาซีเรียสอะไรเลยถ้าเกิดมือใหม่โดน suspend ไปตั้งแต่ตอนแรกนะครับ เราสามารถแก้ได้แน่นอนแค่ติดต่อไปหา eBay แค่นั้นเอง ก็วันนี้นะครับผมมาพูดถึง2เรื่องนี้แค่นี้พอประมาณนะครับแล้วก็ผมขอจบคลิปเพียงแค่นี้แล้วกันนะครับถ้าเกิดใครมีคำถามเกี่ยวกับ eBay เกี่ยวกับอเมริกาหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยสามารถคอมเมนต์มาทาง ด้านใต้ YouTube นี้ได้เลยนะครับหรือไม่ก็ inbox มาทาง Facebook Page ผมได้นะครับถ้าเกิดเวลาว่างๆผมจะช่วยไปตอบให้นะครับก็วันนี้ขอตัวลาทุกคนไปก่อนครับสวัสดีครับ